รีวิวกระดานสอนภาษานะคะ เอ บี ซี แล้วก็ ข้างล่างจะเป็นเปียโน แล้วก็มีเพลงเยอะเลย ตัวนี้เล่นได้ สาม สี่ โหมดนะคะ ตัวนี้ปุ่มเพิ่มลดเสียง อันนี้ปุ่มเปิดปิด อันนี้ปุ่ม repeat ถ้าเราฟังไม่ทันก็กด repeat ได้ เพราะว่ามันจะมีโหมดคำถาม มาดูโหมดแรก เปิดก่อน โหมดแรก โหมด เอ บี ซี นะคะ สอน เอ บี ซี แล้วก็การอ่านออกเสียงโฟนิกที่ถูกต้อง ตรงนี้ก็จะมี รูปภาพให้น้องๆดูด้วย A apple B
C D E
นะคะ ประมาณนี้
L W X Y Z.
ถ้าเป็นโหมดนี้ เปียโนด้านล่างจะเป็น เสียงนี้
Fa So La Ti Do
โซ ทีโด
Re Mi Fa So La Ti Do Re Mi.
โหมดที่สอง โหมดคำถาม เขาจะถามว่าตัวอักษรอะไรมาก่อนมาหลัง
U. Yeah, this is a letter U.
แล้วก็ถามว่าตัวไหนอยู่ไหน อ่า
Good. This is a letter S. What letter comes before Y? Perfect.
ประมาณนี้นะคะ
Comes before letter Y.
โหมดนี้จะกดเปียโนไม่ได้ นะ
Where is the letter
ต่อไปโหมดที่สาม
Where is the scale T?
เข้าหาสเกล T
Yeah, this is T. Where is the scale Do? Good. This is Do. Where is the scale La?
ประมาณนี้นะคะ โหมดที่สี่ โหมดเพลง เพลงก็จะเยอะมาก ตามนี้เลย ยี่สิบหก เพลง
Let's play music.
แล้วก็ถ้าโหมดนี้ด้านล่างก็จะเป็นเสียงเปียโนธรรมดา นะคะ จบนะคะ ประมาณนี้ เครื่องใหญ่ค่ะ